C-QMIN งานวิจัยจินดาเมดิคอลร่วมกับนักวิจัยจุฬาอาสาดูแลสุขภาพหม่อมลูกปลา แจ๊คหญิง เปิดตัวกันไปแล้วกับงานถ่ายแฟชั่นผลิตภัณฑ์ C-qmin อาหารเสริมขมิ้นชันระดับนาโน ซึ่งเป็นงานวิจัยระหว่างนักวิจัยรุ่นใหม่อย่างไฮโซสาว บิวออนจิรา บัณฑูรจินดา กับอาจารย์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และสำนักงานวิจัยแห่งชาติ เป็นตัวแทนส่งออก C-qmin สกัดจากขมิ้นชันให้เป็นนาโน ร่วมแข่งขันการแข่งขันยาโลกที่ประเทศเกาหลี
อ๋อ วันนี้ก็มา เอ่อ เรียกว่ามา ถ่ายงาน อันนี้เป็นของหม่อมลูกปลากับเอ่อทางพี่หญิงกับพี่แจ็คนะคะค่ะ
พี่แจ็คครับใช่
ใช่ค่ะ ก็ เป็นการร่วมงานกันนะคะ เราก็จะมีการเอ่อให้ทั้งพี่ทั้งสองนะคะนะคะมาเอ่อเป็นตัวแทนจำหน่ายของตัวอาหารเสริม
ครับ
C-qmin นะคะ ซึ่งเป็นเอ่อนวัตกรรมยานะคะที่จะนำไปแข่งเป็นตัวแทนประเทศไทยนะคะ ที่จะไปแข่งที่ประเทศเกาหลีในวันที่ สี่ พฤศจิกายนนี้ค่ะ แล้วก็เป็นการนำขมิ้นชันมาเป็นทำเป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้ เอ่อจากเขาเรียกว่าอะไรอะจากเอ่อจากรากหญ้าที่เป็นชาวบ้านนะคะให้ให้ให้ทางทั่วโลกได้รู้จักอะค่ะ
แต่ละคน
ของแต่ละคนนะคะ ก็คือ
ค่ะ
ใช่
ของหม่อมเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นธีมของเอ่อเจ้าหญิงกลับมาเป็นเจ้าหญิงอีกครั้งหนึ่งนะคะ จากเจ้าหญิงที่เคยเป็นมาแล้วเคยกลับมาเป็นอีกครั้งหนึ่งไม่ได้เป็นมานานขนาดไหนแล้วคะ
ใช่ ประมาณยี่สิบปีแล้วมั้งคะ
ค่ะ ก็ให้หม่อมกลับมาเป็นอีกครั้งหนึ่งส่วนพี่แจ็คกับ
อือฮึ
เป็นคู่รักเป็น
พี่หญิงคู่รัก
เป็นคู่รักนะ
คู่รักใช
ยังไม่ได้แต่งงานกันเลยนะคะเนี่ย
่ ใช่เป็นการสานฝันในการที่อยากจะใส่ชุดแต่งงานแบบนี้ใส่แล้วใส่เล่าก็ยังไม่ได้แต่ง
อ่า รอรอมาสิบสามปีแล้วยังไม่ได้แต่งงาน
นี่ก็ยังเป็นอีกงานหนึ่งที่สานฝันเหมือนเดิมแต่ก็ยินดีครับ
อ่า ก็เป็นตัวเดียวกันเนอะเป็น C-qmin นะคะเป็นเกี่ยวกับอ่าขมิ้นชันอะไรอย่างเงี้ยก็ช่วยแบบบำรุงร่างกายอย่างหญิงกับลุงแจ็คเนี่ยเป็นผู้ป่วยเรียกได้ว่าเป็นผู้ป่วยละกันแล้วก็เป็นแบบว่าอย่างลุงแจ็คเนี่ยป่วยเป็นโรคปอดป้าหญิงป่วยเป็นโรคไตอะไรอย่างเงี้ยแล้วได้มารู้จักผลิตภัณฑ์ตัวนี้จากคุณบิวอย่างเงี้ยก็คือแบบว่าขมิ้นชันอย่างเงี้ยมันสามารถแบบบำรุงร่างกายแล้วก็ช่วยได้สารพัดโรคเลยอะไรอย่างเงี้ยก็คือจากแบบอย่างเป็นคนนอนไม่ค่อยหลับนอนไม่เต็มอิ่มนอน
ใช่ใช่ เหมือนกัน ฮะ ครับ ใช่
ไม่พออย่างเงี้ยนะอย่างลุงแจ็คเงี้ยหลับยากมากพอแบบได้ได้ลองทานได้ลองไปอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบมันก็ทำให้ลุงแจ็คหลับสนิทขึ้นดีขึ้นแล้วมันแบบปกติอะนอนตื่นเช้าก็จะแบบเออไม่อยากตื่นเลย
อืม จริงเราจะว่ามันตรงมันตรงโจทย์ ของผลิตภัณฑ์ของเราที่
อืม
พวกเราทั้งสองคนป่วยอยู่แล้วนะครับผมพอได้
ใช่
มารู้จักกัน มันทำให้พอเอ่อทุกคนได้เห็นเราในแบบนี้หรือว่าข้างนอกอ่ะมันทำให้เอ้ยทำไมมันดูสดใสกว่าเดิม
ดูสดใสขึ้นใช่
มันดูดีขึ้น มันดูเหมือนไม่
แข็งแรงมีกำลังเนาะ
เหมือนไม่ใช่คนป่วยเลยดูแลตัวเองอย่างไร และนี่ก็คือเอ่อเขาเรียกว่าเหตุผลแล้วก็ผลลัพธ์ที่เราอยากจะบอกทุกคนนะครับ
อ่าทางของปลาเหรอคะปลาเป็นความดัน กลุ่มเสี่ยงเบาหวานแล้วก็ภูมิแพ้ ก็คือเข้าเลขห้าแล้วแล้วปลาได้ลองผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้ว ก็โอเคค่ะทานแล้วก็ ตื่นเช้ามาก็กระปรี้กระเปร่าก็คือดีคือภูมิแพ้ไม่ไม่เล่นงานอะ
ถ้าเกิดใครสนใจนะคะก็สนใจผลิตภัณฑ์นะคะเป็นเอ่อ C-qmin นะคะเป็นขมิ้นชันนาโนนะคะที่ร่วมวิจัยกับเอ่อ ทางทีมวิจัยของจุฬาค่ะก็ติดต่อมาได้ที่ ไลน์ แอดนะคะ แอทจินดาเมดิคอลนะคะ J I N D A M E D I C A L ค่ะ และค่ะหรือไม่ก็ติดต่อที่เบอร์เอ่อศูนย์ เก้า เก้า หก เก้า หนึ่ง ห้า ห้า สี่ หนึ่งค่ะ